สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีจอมแห PE นะครับ มาแนะนำนะครับเป็น 24 เสานะครับ วันนี้นะครับมีอยู่ 2 สี สีฟ้า นี่นะครับ หูเขาจะเป็นสีเหลืองม่วงนะครับ ก็เป็น 24 เสานะครับ ถักดอกบัว ตัวนี้ก็จะเป็น 24 เสานะครับ สีส้มนะครับ หูของเขาก็จะเป็นสีเขียวม่วงนะครับ นี่ก็ใช้ PE 100 ปอนด์นะครับ ก็มีจำหน่ายแล้วนะครับที่ Lazada และ Shopee นะครับ พิมพ์ชื่อเข้าไปเลยนะครับว่าจอมแห PE 24 เสานะครับ ก็จะขึ้นรูปขึ้นมาตามนี้เลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ